บานประตูเหล็กทั้งสี่ช่องถูกจัดวางตามแนวคลองลัดโพเพื่อช่วยชีวิตคนกรุงเทพมหานครหลังจากเกิดวิกฤตน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นำไปสู่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร โดยก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการบริหารจัดการน้ำโดยยึดหลักการเบี่ยงน้ำช่วงฤดูฝนจะช่วยระบายน้ำออกสู่ทะเลให้เร็วขึ้นส่วนฤดูแล้งจะปิดประตูระบายน้ำเพื่อบรรเทาการรุกล้ำของน้ำเค็มไม่ให้ผ่านเข้าไปกระทบในแม่น้ำเจ้าพระยา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคเปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเรือพระที่นั่งอังสนาที่กองทัพเรือจัดถวายด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลมีความห่วงใยราษฎรในทุกพื้นที่ทรงมีพระราชดำริให้ปรับปรุงคลองลัดโพที่สามารถย่นระยะทางตามแม่น้ำเจ้าพระยาไหลอ้อมกระเพาะหมูคลุ้งบางกะเจ้าในเขตห้าตำบลเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ระยะทาง สิบแปด กิโลเมตรเหลือเพียง หกร้อย เมตรสามารถย่นระยะเวลาจาก ห้า ชั่วโมงเหลือ สิบ นาทีเท่านั้น นายชัยพรพรหมสุวรรณผู้อำนวยการกรมชลประทานสมุทรปราการเผยว่าหลังจากวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคตมีการสานต่อโครงการโดยปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ขนานนามคุ้งบางกระเจ้าขึ้นชื่อเป็นปอดของคนกรุงเทพ
ประชาชนในคุ้งบางกระเจ้าก็ได้ซาบซึ้งพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ก็เลยพยายามที่จะเอาพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งคนคุ้งบางกระเจ้าเนี่ย ก็มีความภูมิใจว่าพื้นที่คุ้งบางกระเจ้าเนี่ยเป็นปอดของคนกรุงเทพเพราะฉะนั้นตรงนี้มูลนิธิชัยพัฒนา นะครับได้ร่วมกับหน่วยราชการต่างๆโดยเฉพาะปตทเนี่ยก็เข้ามาที่จะตั้งโครงการ รักน้ำรักป่ารักคุ้งบางกระเจ้าโดยขอความร่วมมือจากประชาชนประกาศเป็นพื้นที่เขตอนุรักษ์สิ่งที่พระองค์พระราชทานแนวทางบริหารจัดการน้ำให้กรมชลประทานมาเนี่ยพระองค์ท่านมิได้มองแต่เฉพาะเกษตรกรที่อยู่ ต่างจังหวัดเท่านั้นแม้กระทั่งกรุงเทพที่เรายืนอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลพระองค์ท่านก็มีแนวทางในการบริหารจัดการน้ำมาตั้งแต่ปีสองหก ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งโครงการคลองลัดโพก็เป็นหนึ่งในโครงการพระดำริที่ท่านได้พระราชทานไว้ให้สำหรับคนกรุงเทพและปริมณฑล
ทุกวันนี้ชาวบ้านในชุมชนต่างมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ไม่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองที่ช่วยในการแก้ปัญหาจราจรให้กับชาวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงตรากตรำพระวรกายเพื่อปวงชนชาวไทยมาอย่างยาวนานบนแผ่นดินไทยไม่มีพื้นที่ใดที่พระองค์ไปไม่ถึงและไม่มีความทุกข์ยากใดที่ทำให้พระองค์ทรงละทิ้งประชาชนของพระองค์เลย